อาจารย์จินรีอาจารย์ทองราช อาจารย์มีโคราช อาจารย์ไหนมั่งนะ ฝ่ายมหานิกาย ที่ไปอบรมกับท่าน แล้วมีความ เลื่อมใสอยากจะญัตติขอญัตติกับท่าน ท่านบอกว่าอย่าญัตติเลยท่านว่า ท่าน นี่ท่านเล่าให้ฟังเองนะ ท่านนั้นเราก็เห็น ลูกศิษย์ของท่านที่องค์เหล่านี้นะ ท่านบอกเลยว่าถ้าพวกท่านมีเพื่อนฝูงมากอย่างนะ ถ้ามาญัตติ เข้าทางฝ่ายนี้แล้ว คนเราย่อมถือสมมุติ ฝังใจมาก เขาจะเข้าไม่ติด คณะของท่านคือฝ่ายมหานิกายมีจำนวนมาก ถ้าท่านทั้งหลายญัตติเสียก็เขาก็จะถือว่าท่านทั้งหลายอยู่มาเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ไปเสีย ฝ่ายธรรมเขาจะไม่ผิดนั่นท่านว่านะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องญัตติ ขอให้อบรมเถอะลูกศิษย์ตถาคตไม่มีนิกายนั้นนิกายนี้แหละ ศากยบุตรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมหลักวินัยแล้วเป็นลูกศิษย์ตถาคตทางนั้น มรรคผลนิพพานไม่มีกั้นกลางห่วงห้าม ว่านิกายใดเพศใด ขอให้ปฏิบัติตามนั้น ก็เรียกว่าเป็นผู้ก้าวเข้าสู่มรรคผลเช่นเดียวกันนะท่านว่า อันธรรมยุตมหานิกายนี้ตั้งแต่ไก่เขาก็มีชื่อท่านว่างี้นะ อย่ามาถือเป็นอารมณ์ ให้ถือหลักธรรมวินัยซึ่งเป็นชีวิตจิตใจของพระนั่นเป็นสำคัญท่านสอนนะ ท่านไม่ให้ญัตติท่านเหล่านั้นจึงไม่ให้ญัตตินะ เพื่อท่านจะได้แผ่กระจายออกไปในวงคณะของท่านเป็นประโยชน์กว้างขวางแก่โลกโน่นนะ ท่านไม่ได้มาถืออะไร ยิ่งกว่าธรรมเพื่อให้ความสุขแก่โลก ท่านเหล่านี้ก็เลยไม่ได้ญัตติ ทีนี้ก็มีเพื่อนฝูงมากลูกศิษย์ลูกหามีมาก อย่างที่ท่านว่าจริงอย่างอาจารย์ชานี่ก็มีน้อยเมื่อไหร่วะฟังสิ เนี่ยอาจารย์ชาก็เป็นลูกศิษย์ อาจารย์กินรีแล้วมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นด้วยสนิทสนมกับเรา มาตั้งแต่โน้นละ ตั้งแต่น้องผือมา เรื่อยไปมาหาสู่กันเสมอนะ เรากับอาจารย์ชาเป็นหนองป่าพง มาวัดเราท่านก็มา วัดท่านเราก็ไป นี่ สายของอาจารย์ชานี่ก็กว้างขวางมากมายมาอยู่ทางภาคนี้ก็เยอะอยู่นะ นี่ก็คือออกจาก หลวงปู่มั่นที่ให้ไม่ให้ญัตติ มันจึงจะเป็นผลประโยชน์กว้างขวางก็กว้างขวางจริงๆดังนั้นแหละท่านมุ่งประโยชน์ต่อโลก